การรวมตัวครั้งยิ่งใหญ่ของลูกสงขลานครินทร์ทั้ง ห้า วิทยาเขต ภายใต้จิตวิญญาณร่วมกัน ประโยชน์ของเพื่อนมนุษย์เป็นกิจที่หนึ่ง จากผืนน้ำ ป่าเขาและท้องทะเล ได้มารวมตัวกันที่นี่ ดินแดนลังกาสุกะ แผ่นดินด้ามขวานทองของไทย ที่หล่อรวมวิถีชีวิตทั้งชาวไทยพุทธ ไทยมุสลิม และชาวไทยเชื้อสายจีน มารวมอยู่ที่นี่ ปัตตานี
ครับก็ที่นี่เป็นอีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจของจังหวัดปัตตานี ถือว่าเป็นไฮไลท์ จุดหนึ่งของจังหวัดปัตตานีก็ว่าได้นะก็ที่นี่ที่พวกเรายืนอยู่ก็คือบริเวณแหลมตาชีนะครับบริเวณที่เป็นยื่นทรายยื่นออกมานะครับบริเวณเวิ้งอ่าวของอ่าวปัตตานี แล้วก็เป็นธรรมชาติที่ยังคงไว้ซึ่งความเป็นธรรมชาติที่บริสุทธิ์มากๆนะครับดังนั้นกิจกรรมค่ายอาสาห้าวิทยาเขตของของมอของเราในครั้งนี้นี่คือเป็นจุดแรกที่เราอีกจุดหนึ่งที่เราจะให้ผู้เข้าร่วมกิจกรรมมาร่วมกันทำกิจกรรมที่นี่ และก็ได้มาสัมผัสความเป็นธรรมชาติที่บริสุทธิ์ที่ผุดผ่องที่สุดนะฮะได้มาสูดอากาศที่เขาที่เขาเขาบอกว่าคีรีวงศ์อากาศบริสุทธิ์เพราะว่าที่นี่ก็ไม่ได้แพ้คีรีวงศ์เลยนะในเชิงของความบริสุทธิ์ของอากาศ และก็สิ่งแวดล้อมที่มีความสมบูรณ์ และก็เป็นธรรมชาติที่เป็น ecosystem ระบบนิเวศที่สมบูรณ์มากๆในในเชิงของอ่าวปัตตานีดังนั้น ด้วยประการทั้งปวงนะฮะนักศึกษาทั้งห้าวิทยาเขต นะฮะควรจะมาได้มาสัมผัส เพราะว่าเราได้มาสัมผัสแล้วรู้สึกตื่นเต้นมากๆนะฮะขณะที่เราเองคนปัตตานียังไม่ได้มาสัมผัสเลยพอได้มาสัมผัสปุ๊บรู้สึกว่ามีความรักและก็หลงไหลกับความเป็นธรรมชาติของที่นี่ ดังนั้นขอเชิญชวนยังไงก็แล้วแต่นะมาร่วมกันกิจกรรมมากๆกับเราเชื่อว่าค่ายห้าวิทยาเขตในครั้งนี้จะมีความสมบูรณ์นะฮะเพียบพร้อมไปด้วย ไปด้วยกับงานกิจกรรมที่ทำที่โรงเรียนชุมชน ตลอดจนกิจกรรมที่เราทำในพื้นที่เกี่ยวกับการท่องเที่ยวด้วยนะครับ
นี่ครับตัวอย่างความอุดมสมบูรณ์ครับเนี่ยครับปูตัวเบอเริ่มเทิ่มเลยครับแล้วก็มันจะวิ่งไปวิ่งมาอยู่เต็มเลยครับตรงนี้ครับเนี่ยครับ ค่ายอาสาห้าวิทยาเขตนี้ไม่มาไม่รู้จริงๆครับนี่คือความอุดมสมบูรณ์ของท้องทะเลปัตตานีครับและก็นี่เป็นตัวอย่างครับเดี๋ยวต้องรีบปล่อยเขาแล้วครับอยู่นานๆไม่ได้ครับเนี่ยครับแต่ขอเชิญชวนเลยครับมา ร่วมค่ายห้าวิทยาเขตครับอาสา พัฒนาชนบทห้าวิทยาเขตตรงนี้ครับแล้วมาเรียนรู้ถึงวิถีชีวิตนะครับท้องทะเลไทยแล้วก็มาเรียนรู้วิถีชีวิตของการพัฒนา ให้กับ แผ่นดินสามจังหวัดชายแดนใต้ของพวกเราครับเชิญชวนครับ
ปัตตานี ความงดงามที่ห้อมล้อมไปด้วยแม่น้ำ ป่าเขา และท้องทะเล พร้อมด้วยไออุ่นกับดอกไม้หลากสี และสัมผัสรสชาติทางวัฒนธรรม ผ่านอาหารพื้นถิ่นที่หลากหลาย ผ่านศิลปะการปรุงอาหารที่ละเมียดละไม สร้างความประทับใจให้กับผู้มาเยือนได้เป็นอย่างดี เราเชื่อทุกครั้งว่า ปัตตานียังคงความงดงาม ผืนดินแห่งอารยธรรมที่ผู้คนหลงไหล และอยากจะมาสัมผัส และเชื่อว่าท่านก็คงได้สัมผัสไปพร้อมๆกับเรา พบกับพลังหนุ่มสาวแห่งสงขลานครินทร์กับค่ายห้าวิทยาเขต ผูกพันมั่นเกลียวร่วมสายเลือดเดียวสงขลานครินทร์ ยี่สิบหก พฤษภาคม ถึง สี่ มิถุนายนนี้ ณ มอ.ปัตตานี